ตั้งใจกินสวัสดีค่ะ มาค่ะพี่น้องคะนี่ตั้งใจกินได้เมนูตีนไก่อีกแล้วค่ะ แต่เมนูวันนี้เป็นตีนไก่เผ็ดเกาหลีเนาะค่ะ เป็นตีนไก่เมนูที่ทำง่ายๆง่ายแห้งค่ะพี่น้องคะเพราะว่าเหมือนนี่อุ่มมีโตซอยค่ะพี่น้องคะเป็น นี่เลยค่ะ น้ำซอสทำตีนไก่เผ็ดเกาหลีนะคะของมิสเตอร์เคกิมจิ สโลแกนมิสเตอร์เคแค่เทก็อร่อย กลิ่นหอมมากพี่น้องคะแค่ต้มตีนไก่ให้เปื่อย แล้วก็เทน้ำซอสนี้ลงไปตุ๋นอีกแค่สิบนาทีค่ะพี่น้องคะก็จะได้หน้าตาแบบนี้เลยค่ะ วิธีทำ ในซองเขาเด้อค่ะ จะมีวิธีล้างไก่ล้างตีนไก่ ต้มตีนไก่ให้เปื่อยเนาะค่ะ จะอยู่ด้านนี้ และอีกด้านนี้ก็จะเป็นวิธีการทำนะคะ พี่น้องคะ ง่ายแห้งปักตะกร้าไว้ให้แล้วเด้อค่ะ มาค่ะพี่น้องคะมาแซ่บๆนำกันนะคะเมนูแบบนี้ก็ต้องมีน้ำเย็นๆเนาะค่ะมื้อนี้ขออนุญาตพี่น้องเด้อค่ะ กินน้ำเมลอน ชื่นใจ ตีนไก่แบบเปื่อยๆนุ่มๆเลยค่ะ เฮ็ดง่ายแห้งค่ะพี่น้องคะ อืม ทำง่ายแล้วก็อร่อยด้วย ไก่ปีใหม่แล้วค่ะพี่น้องคะเมนูนี้ต้องพลาดบ่ได้เลยค่ะเฮ็ดง่ายกินง่าย ลองเบิ่งเด้อค่ะแซ่บๆ แรดิชค่ะ อร่อยมาก เป็นได้ทั้งเมนูกินเล่นแล้วก็เมนูกับแกล้มนะจ๊ะ พริกตะกู กินเพลินมาก พี่น้องสนใจจิ้มในตะกร้าเลยเด้อค่ะ ปีใหม่นี้ไม่ควรพลาด เป็นเมนูกับแกล้มที่แซ่บมากๆเลยค่ะ กินแบบเพลินค่ะค่ะพี่น้องค่ะ เมนูกินเล่นปีใหม่เหมาะมากเลยค่ะพี่น้องค่ะ เริ่มเผ็ดแล้วค่ะ แซ่บ แซ่บมากๆเลยค่ะพี่น้องคะเฮ็ดง่ายมากๆเลยค่ะ แค่มีตัวนี้นะคะ แค่เทก็อร่อยแล้วค่ะต้มตีนไก่เปื่อยๆแล้วก็เทน้ำตัวนี้ลงไปวิธีขั้นตอนการทำอยู่อยู่ข้างถุงหมดเลยเนาะค่ะละเอียดแบบละเอียดมากแล้วก็อร่อยมาก ปีใหม่นี่พลาดบ่ได้เนาะค่ะเมนูนี้ขอบพระคุณพี่น้องทุกท่านนะคะ ที่รับชมมาจนจบคลิปถ้าคลิปนี้กินบ่สุภาพกินบ่เรียบร้อยกินมูม่ามกินเสียงดังก็ต้องกราบขออภัยด้วยนะคะแล้วพ้อกันใหม่คลิปหน้าเด้อค่ะ ขอบคุณที่รับชมนะคะ